ไอไอเยี่ยวเล็ดแล้วเราอะ
เฮ้ย
เลย
กันไหนวันนี้ก็ไปหาหมอเดี๋ยวมั้งจ้ะ
อ่ะหมอเราเออ
มัน
หมอหน่อยแม่คลินี่อ่ะ
นี่นางอยู่หน้าคลินิกเลียวนี่
อ๋อคลินิกแพทย์จุรีอ๋อหมอจุรีแกดังหรอแม่คลินี่อ่ะ
อืมไปไปไป
ไปกันนั่นไป
ไป
เธอหวัดดีค่ะเธอ วันนี้ฉันพาเธอมานี่ค่ะ คลินิกแพทย์จุรีคลินิกเวชกรรมอยู่แถวแม่ขรีนะเธอ
คลี
เป็นคลินิกที่นี่เลยเหมือนมาพักผ่อนไม่เหมือนมาหาหมอเลยนะเธอนะมาถึงเธอเป็นอะไรเท่าโดยเธอลาวลาวลาวให้หมอฟังให้เม็ดเลยนะเธอหมอจุรีแกใจดีนะปรึกษาได้ทุกปัญหาของตัวเองได้เลยแล้วก็ที่นี่นะเธอมีห้องตรวจตักเม็ดซี่ห้องเลยนะ
เลย
มุมพักผ่อนมีหลายมุมมากเลยเธอถึงก็รอคิวไม่นานนะเธอนะประวัติจากน้ำหนักและก็วัดความดันนางคราวเดียวใจได้พบหมอเลยนะเธอนะตาหมอตรวจแล้วว่าเธอต้องให้น้ำเกลือต้องนอนพักฟื้นนะ
มา สัก ถึง
ที่นี่มีห้องพิเศษนะเธอห้องพิเศษที่นี่ไม่ต้องจ่ายตังค์นะเธอ
ห้อง
เป็นการพักแบบชั่วคราวไม่ค้างคืนนะเธอนะมีให้เธอซ่องห้องด้วยกันเธอมาแต่เธอใครแต่ไว้ตรวจลูกตัวไปลูกสำหรับเด็กและกับผู้ใหญ่ตรวจสุขภาพประจำปีล้างแผลทำแผลปัญหาสุขภาพใบรับรองแพทย์โรคทางจิตเวชโรคเครียดกังวลแพนิคซึมเศร้าจิตเภทยังเป็นเธอมาคลินิกแพทย์จุรีหมอแรงดีแถมปีไม่นี้มีของขวัญให้กันเธอ
มี มา โรค มา
ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้รวยทองรวยเงินรวยทองรวยเงินรวยทองรวยเงินถูกหวยตามนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
เย้